สวัสดี ผู้รับชมคลิปวิดีโอทาง YouTube นะครับ วันนี้มาเปลี่ยน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตัววัดระดับน้ำนะครับ หรือว่าอะไรนะ pressure ไม่รู้นะ น่าจะใช่เนาะนะครับ อันนี้ผมซื้อมาใหม่แล้วนะครับ ตัวเก่าผมถอดออกไปละ หน้าตามันเหมือนกันเด๊ะนะฮะ ก็ตัวใหม่มันก็อะไรมันก็ใหม่เนาะ ก็จะลองเปลี่ยนเขาแถมสายให้มาเรียบร้อยนะฮะ ก็จะเปลี่ยนแทนสายเดิมตัวนี้ แล้วก็มันก็ไล่มาตามนี้ใช่ไหมครับ ก็มาเข้าทางตัวนี้เนาะ อันนี้ไม่ยากนะ บีบ บีบแล้วก็ดึงได้เลยนะครับ นี่ ก็มาเข้าตรงรูนี้ รูนี้ มือเดียวมันไม่ถนัดนะฮะ เดี๋ยวผม ไม่ยากเนาะ อันนี้ก็แกะ นี่ออกได้เลยนะครับ มันมีสายรัดอยู่ตรงนี้เนาะ อันนี้ก็มีสายใช่ไหมครับ ขีดดำๆเขามีให้มาอยู่แล้วนะครับ ก็มาใส่ตรงนี้ เหมือนเดิมนะครับ โอเค เห็นสายตามนี้นะฮะ ลงมาตามนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนก่อนแล้วก็มาลองนะครับ ครับ ก็ผมเปลี่ยนใจแล้วนะครับ ไม่ถอดอะไรสักอย่างนะ ก็คือใส่ไอ้นี้เข้าชุดเดิมเลยนะครับ เนาะ อันนี้ก็แค่บีบตัวนี้ออกเนาะ ก็ไปใส่ชุดเดิมนะฮะ ใส่เข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็เสียบสายเข้าเหมือนเดิมเนาะ นะครับ มันจะมีสายอยู่ตรงนี้นะครับ เงื่องอยู่นะฮะ แก๊ป นะครับ ตรงนี้เนาะ โอเค บีบเข้าไปแน่นๆนะฮะ มันก็มีแค่นี้นะฮะ ทรงเดิม โอเค ทีนี้มาลองนะฮะ โอ้ย ทีนี้มาลองปั่นแห้งเลยนะครับ เสียบปลั๊ก ยังไม่ได้หมุนมันเข้าที่เดิมนะแต่ไม่เป็นไร ลองก่อนนะครับ มันจะหล่นไหมเนี่ย นะครับไปเมนู อะไรนะเมนูอันนี้ครับ เทน้ำทิ้งเนาะ นะฮะ จริงมันจะประมาณ10 นาทีนะฮะ เดี๋ยวขอดูกัน หมุนแล้วนะครับ เมื่อก่อนมันถังมันจะไม่หมุนเลยนะครับเพราะว่าเพรสเชอร์มัน น่าจะมีปัญหาเนาะนะฮะ ตอนนี้ถังหมุนแล้วนะครับ ผมไม่ได้ถ่ายตอน แกะให้ดูเนาะ อาการมันก็คือ มันทิ้งน้ำเสร็จแล้วแต่มันไม่หมุนนะครับมันไม่ปั่นแห้ง นะครับอาการของมันนะฮะ โอ้21 นาทีเลยใช่ไหม ป๊อกแป๊กนะฮะ ข้ามไปปั่นเลยแล้วกันนะครับ นี่เลยนะฮะลองดูนะฮะ ลองซักจริงเลยดีกว่าเนาะ <laughs> อาการของมันก็คือ OE นะฮะขึ้นโค้ด OE นะครับ ตรงนี้นะโค้ด OE นะครับ ใช้เวลาอยู่นะครับใช้เวลาอยู่7 นาที เดี๋ยวซักจริงแล้วมาถ่ายคลิปให้ดูดีกว่าครับเพราะว่าตอนนี้มันเหมือนมันลัดขั้นตอนมันเนาะ มาลองสปรินต์ดูนะฮะ มันไม่มีอะไรในถังเนาะ เดี๋ยวนะฮะ LG นะฮะ โอเคนะครับผม สั่งสปรินแล้วนะครับก็เห็นไหมครับหมุนแล้วเนาะ pressure น่าจะ ป๊อกแล้วนะฮะได้ยินเสียงตะกี้น่าจะทำงานแล้วนะฮะ ตอนแรกมันไม่หมุนเลยนะครับมันขึ้น8 นาทีก็8 นาทีอยู่งั้นนะฮะ โอเคเหลือ7 นาทีแล้วนะครับ ก็เราดูต่อไปนะผมยังไม่ได้เก็บเครื่องซักผ้า ฐานยังไม่นิ่งนะฮะ ก็ลองปั่นไปงั้นๆนะฮะ ใส่ผ้าไป2 ชิ้น 3 ชิ้นนะฮะ ทำงานแล้วเนาะโอเคนะครับ สต็อปก่อนนะครับ โอ้ไปอีกเลยนะครับโอเคใช้ได้แล้วนะครับ